เดี๋ยวพวก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
รุ่นเดียวเรา
ค่ะเอมอรัตน์ค่ะ
ะ ดิฉันกฤติมาค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็อยู่ที่อำเภอบ้านบึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ
ค่ะ
อ่าเนื่องจากว่าเราได้พาอ่าผู้นำที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ไปเยี่ยมเยียนที่บริษัทนะคะ ก็วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนสมาชิกบ้าง
วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนถึง center ของเขาเลยนะคะที่บ้านบึงวันนี้มีการต้อนรับนิดหน่อยก็คือมีฝนหลงประมาณนิดๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นสบาย
แล้วยังไงคะเราเดี๋ยวเราเชิญ
ค่ะ อ่าซึ่งซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังอ่ามี house meeting อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับผู้นำข้างในเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญข้างในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้นำค่ะทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คุณแอนนะคะ
ค่ะ ก็อ่าคุณแอนนะคะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
อ่าผมชื่อสืบศักดิ์นะครับสิงห์สุภักตานะครับก็รับหน้าที่ดูแล center ที่อำเภอบ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างอย่างท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในละแวกของอ่าชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านบึงนะคะ สามารถที่จะเดินทางมาที่นี่ได้เลยนะคะอ่า
ก็พบคุณแอนได้
ค่ะ มามายังไงคะคุณแอน
อ่าเดินทางมาง่ายเลยนะครับก็โลตัสบ้านบึงนะครับวิ่งเส้นหลังโลตัสมาแล้วก็สุดทางเลี้ยวขวานิดเดียวก็จะเจอ center เราแล้วนะครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอ่ามาไม่ถูกนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะอ่าคุณแอนที่เบอร์ที่หน้าจอได้นะคะค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นเป็นยังไงคะ มีการจัดประชุมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งทราบว่าจัดกันทุกวันเลย
จัดกันเป็นประจำครับผม
ค่ะก็ก็อ่าเวลาจัดนี่ก็คือได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอ่าให้ให้สมาชิกยังไงบ้างคะ
ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็เอ่อแผนการตลาดอ่าเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง
ได้ทราบข่าวว่ายอดที่นี่คุณแอนทำยอดได้ค่อนข้างเป็นไงคะ
สุขภาพทั่วไป ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
อ่าแสดงว่าแสดงว่าสมาชิกค่อนข้าง
ครับผม
สมา
จะจะกำลังอ่าตื่นเต้นเลยนะคะ กับอ่า
อีกอย่างหนึ่งก็ลูกค้าสมาชิกที่เนี่ยนะคะคือสนใจเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็ชอบผลิตภัณฑ์ของเราอย่างมาก
สินค้าเราเนาะ ค่ะ
ครับผม
เพราะผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไงคะเห็น
ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็ซื้อแล้วซื้อซ้ำได้
ค่ะตอบรับ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะกลับมาซื้อกันอีก
แล้วผลการตอบรับ
ดีมากครับผม
ทุกคนค่ะ อันนี้อยากจะถามเรื่องกับผลของการตอบรับของลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ผลการตอบรับดีมากครับตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ที่สนใจก็เข้ามาฟังกันเยอะ
ค่ะ
ทุกวันทุกทุกรอบที่เรามีการประชุมก็จะมีคนใหม่เข้ามาตลอดครับผม
ค่ะ เราได้มีการอธิบายเรื่องการรับประทานของสินค้า
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแผนการตลาด
ครับ
ตรงนี้ทุกคนตอบรับดีมาก
ครับผม
นะคะ และแม้กระทั่งตัวเองนี่คือเป็นไงบ้างคะตอบรับ
ก็ผมส่วนตัวก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์อยู่เกือบเกือบเกือบทุกตัวแล้วครับผมครับผม
ทุกตัวแล้วค่ะ
ค่ะก็คุณคุณคุณอ่าสืบศักดิ์นะคะ หรือว่าคุณแอนเนี่ยเป็นผู้ที่อ่าดู ทีวี พี ไฟ ทีวี ของเราจากทางบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็โทรเข้ามานะคะ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เรื่องของแผนการตลาดนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปหาเราที่สำนักงานใหญ่เนาะค่ะแล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ
ครับ
แล้วก็เริ่มทำธุรกิจอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนี่ประมาณ
ประมาณ
กี่กี่วันได้แล้วคะ
น่าจะตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับผม
อ๋อ
ครบครบหนึ่งเดือนพอดีประมาณเดือนพอดี
ประมาณเดือนกว่าๆนะคะแต่ว่า เดือนกว่าๆนะคะพี่กิตแต่ว่าใต้องค์กรเนี่ยมีสมาชิกค่อนข้างเยอะมากๆเลย
ใช่ รู้สึกเป็นร้อยนะ
อ่าค่ะ
อ่าเป็นร้อยคนแล้วนะคะที่
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วแล้วอย่างอย่างอ่าคุณแอนดูรายการทีวีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกบริษัท พี ไฟ คะ
ใช่
อ่าค่ะ
ครับ ก็ศึกษาอยู่นานครับเปิดดูเป็นเดือนนะครับก็ลองศึกษาดูก็ก็มีความแตกต่างตรงที่แบบว่าเรื่องราคา
ค่ะ ค่ะ
ถูกแล้วก็ผมก็ไปศึกษาถึงกับเรื่องแผนการตลาดเรื่องรายได้ครับผมจ่ายจริงได้จริงครับ
ค่ะ จริงๆแล้วของเราเนี่ยข้อดีของเรานะหนึ่งก็คือแผนการตลาดดีสินค้าดีระบบคืออีกอย่างหนึ่งเรามีทีวี
ใช่
นะคะการตลาดของเราเนี่ยทำง่ายกว่าง่ายกว่าตรงที่ว่าเรามีทีวีโดยที่เราไม่ต้องออกไปเอ่อบอกให้คนอื่นเนี่ยทราบหรือว่าเอ่ออธิบายเพราะเราจะมีทีวีบอกทุกวันทุกวันว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วยด้านไหนเป็นยังไงทานแล้วเป็นยังไงใช่ไหมคะส่วนแผนการตลาดเนี่ยเราขอให้เข้ามาคุยกับทาง center ดีไหมเพราะว่า
แต่เรามีเรามีคอร์สฝึกอบรมด้วยนะคะพี่กิต
เออใช่เพราะว่าทาง center เนี่ยคือคือมามาแจ้ง center แล้ว center เราจะพาไปมีอบรมที่บริษัทเนาะบริษัทเราจะมีการอบรมนะคะอบรมคอร์สก็คือคอร์ส
ค่ะ
First Start ซึ่งทุกคนเนี่ยถ้าได้ผ่านคอร์ส
ค่ะ
First Start ไปแล้วเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ยเรียกว่าไปทำมาหากินได้เนอะนอกจาก
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งแอนก็ไปอบรมมาแล้วด้วยนะคะ
อ่า
ครับ
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อ่าก็เลยทราบว่าคุณแอนเนี่ยก็เลยใช้สื่อทีวีในการทำงานนะคะก็จะเห็นจากที่ข้างหลังนะคะก็คืออ่าจะจัด
ใช่ครับ
อ่า
ประชุมโดยการผ่านสื่อทีวีนะคะก็ให้อ่าทีมงานได้ดูรายการของทีวีนะคะจะเป็นช่วงที่เราออกอากาศกันด้วยค่ะพี
ใช่ใช่
ไฟ พบสมาชิกนะคะแล้วก็จะเป็น
วันนี้เราเป็นไอ้นี่เนาะ house meeting ย่อยๆเนาะ
อ่าแล้วก็จะเป็น outdoor นะคะคือวันนี้วันนี้เรามาเป็นพี
อ่า ค่ะ เนี่ยนะคะ
ไฟ พบสมาชิกจริงๆค่ะ
วันนี้สมาชิกเรามาก็ประมาณเอานับก่อนนะหนึ่งสองสามก็ประมาณยี่สิบสามสิบท่านแหละนะคะก็ลองลองลองดูทุกท่านเนี่ยนะคะก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกทุกคนเลยนะคะได้ใช้ด้วยคุณแอนลองพาแนะนำ
ค่ะ พอจะแนะนำอ่า
ลูกค้าหน่อย ตรงนั้นค่ะ
แนะนำ
แนะนำทีละคนทีละคนไปว่าพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดู
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นพี่เขาก็เขาเขาก็มาเป็นสมาชิกใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าการตอบรับของ พี ไฟ เนี่ยสมาชิกใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาที่นี่ได้ครับผมที่นี่ก็มี center มีการสามารถซื้อสินค้าได้ง่ายนะครับไม่ต้องเดินหาที่ไหนไกลครับผมวิ่งเข้ามาหาเราที่ center แล้วก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เราก็แนะนำได้นะครับ
เออให้คุณพี่แนะนำตัวสักนิดได้ไหมคะคุณพี่เป็นอาจารย์นะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแนะนำ
อ่าครับผม เดี๋ยวไล่กันแนะนำตัวเลยเนาะ
present นะคะพี่คะเชิญค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์นะคะ นี่ค่ะอาจารย์ยังสนใจเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะค่ะ แล้วก็น้องน้องนี้จะเป็นสมาชิกใช้สินค้าของเราผลิตภัณฑ์ใช้อยู่แล้วนะคะ ส่วนคุณน้องอยู่ที่บ้านบึงเหมือนกันเหรอคะค่ะ ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านบึงใช่ไหมคะคุณพี่คนสวยคะ ที่ไหนคะ บ้านบึงเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าที่เนี่ยเราต้องมาคือที่บ้านบึงนะคุณเอ๋
ค่ะ
ที่นี่คือที่บ้านบึงเพราะฉะนั้นลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าจากบ้านบึง
ค่ะ
แต่ว่าจะหลายหลากต่างอาชีพกันนะคะพี่ผู้หญิงพี่พี่ทำอะไรบ้างคะพี่คะ
ก็
อาชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทำอาชีพ
ก็เปิดร้านเสริมสวยค่ะ
อ่าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขายเครื่องสำอาง
แสดงว่า อ่าแสดงว่า พี ไฟของเราทำได้ทุกอาชีพเลยค่ะ
ด้วยด้วยนะคะอืมใช่
ทุกอาชีพเราเปิดรับทุกอาชีพเลยนะคะ
ของเราน้องน้องผู้หญิงนะคะน้องสวัสดีค่ะน้องทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อทำอยู่บริษัทค่ะ
บริษัทเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำงานประจำ
เกี่ยวกับสายไฟรถยนต์นะคะ
เห็นไหมคะของเราเนี่ยนะคือ อาชีพอิสระ เป็นอาชีพอิสระจริงๆคือทำงานประจำแล้วเราก็มาทำตรงนี้ได้เออมีอาชีพที่เป็นช่างตัดผมก็ถือเป็นอาชีพอิสระเราก็เอาตรงนี้เข้าไปเสริมได้นะคะจริงๆของเราเนี่ยเสริมได้ทุกอย่างเลยแล้วทุกคนเนี่ยใช้แล้วดูสิคะผิวพรรณเริ่มดีขึ้นน้องคุณเอ๋ว่ามะ
ค่ะสามารถทำเสริมได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจากจากคนที่แบบนี่น้องคนนี้สวยนะเนี่ยนะชมกันเองเรียกว่าชมกันเองชมกันเองแต่จริงๆสินค้าเราดีจริงๆเนาะไม่ใช่ว่าเออเราจะมาชมผลิตภัณฑ์จากคนที่ ป่วยหรือว่าปวดหัวนอนไม่หลับ มีใครเป็นบ้างไหมคะอาการนี้ปวดหัวนอนไม่หลับ
เป็นแล้วหายแล้วค่ะ
เป็นแล้ว หายแล้วอุ้ยจะบอกว่าหายแล้วบอกว่าดีขึ้นตอนนี้ไม่เป็นแล้วไม่ปวดหัวนอนหลับสบาย สบายมากใช่ไหมคะใครที่
ก็เดี๋ยวนิดนึงค่ะ
ฮะ
ก็อันเซตข้างหลังนี้นะคะจะเป็นถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรายการ
ค่ะ
พี ไฟ พบสมาชิกอยู่นะคะติดตามช่องรายการทีวีประจำก็จะเห็นทางเซตนี้นะคะก็ได้ไปเข้าอบรมเนาะอบรมโค้ชสตาร์ทกันมานะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังไปงาน
อืม อบรมอบรม ค่ะ
The Champion ที่ผ่านมาด้วยนะคะเพราะว่าจะ เห็นชัดมากเลยเต็มจอเลยค่ะที่น่าจะ
ค่ะ เต็มจอเต็มจอตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่บอกไปเลยค่ะ
ค่ะก็
ร้อยร้อยกว่าค่ะ
อ่า
อืมร้อย
แต่ทราบว่าทานกาแฟไฟเบอร์แล้วรู้สึกเบาตัวเลยใช่ไหมคะค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากทานไฟเบอร์แล้วทานตัวไหนอีกไหมคะ
ก็น้ำมันรำข้าวอ่ะ
น้ำมันรำข้าวด้วยค่ะแล้วหลังจากที่ทานเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ดีขึ้นค่ะ
ผลการตอบรับคือยังไง
ก็สุขภาพดีขึ้นนอนหลับค่ะ
นอนหลับสบายอ่าค่ะ
จริงๆแล้วตัวเอกของเราก็คือจมูกข้าวเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่มีน้ำหนักก็คือต่อต่อด้วยไฟเบอร์ใช่ไหมแล้วก็มีดีโทไนท์กับคอราเดย์ซึ่งตัวนี้คอราเดย์เนี่ยมันก็คือมันรีดไขมันออกจากเส้นเลือดส่วนตัวดีนั้นก็รีดไขมันออกจากเอ่ออะไรนะลำไส้ลำไส้ใหญ่เนาะอืมใช่ใช่
ค่ะ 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 อ่าเดี๋ยวทางนี้นิดนึงค่ะพี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะนะ
อ่าเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กัญชรสค่ะ
ค่ะ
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 พี่พี่แอล
พี่แอลค่ะ
ค่ะก็พี่แอลก็เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อ่า พี ไฟ
ค่ะ
หลายตัวเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าตัวไหนบ้าง
นี่คุณ พี่แอลนะไม่ได้ใช้แค่คนเดียวนะนู่นคุณสามี
ค่ะ อ่า ใช้กันทั้งครอบครัว
พี่แอ๋วบอกเลยค่ะพี่แอ๋วใช้ตัวไหนมั่ง
ก็เป็นใช้อ่าตัวไฟเบอร์กับคอลลาเจนค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงคะผลที่ตอบรับ
ค่ะ ก็น้ำหนักก็ลงไปสี่โลแล้วก็แค่
อ่า
อืม
อ่าสองกล่องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือเบาตัวเลยใช่ไหมคะค่ะแล้วแล้วแล้วเป็นไงคะนอกจากอ่าตัวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแล้วตัวอื่น
สองซองค่ะ ก็จะมีตัวคอลลาเจนแล้วก็บัตติไฟ
อ่าทราบว่าชอบอ่าตอนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้กาแฟคอลลาเจนเลย
ค่ะ
ทานประจำเลยทุกวันเลยเนาะ
อืม แล้วแล้วให้คุณสามีทานอะไรเอาบอกสิ
โสมค่ะ
อ่า
อ่า
นะคะ
ยืนยันว่าทานดีนะคะค่ะลองเข้าโสมนะคะค่ะแล้วก็มาอีกท่านหนึ่ง
รู้สึกพลังเป็นไงคะ ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนถามนิดนึงเกี่ยวกับการทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวผสมโสมเนี่ยค่ะทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่อธิบายเลยค่ะ
ก็ทานแล้วก็เพิ่งจะมาทานนะแต่ก็ก็ก็ดี
ค่ะ ก็ดีคำว่าก็ดีเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมเข้าใจนะคะว่าก็ดีนี่หนึ่งคือไม่เหนื่อยค่ะนะคะไม่เหนื่อยแล้วหลับสบายตอนเช้าตื่นมาเหมือนปกติเลยแข็งแรงเหมือนอายุสักเท่าไหร่คะ
ก็ดี ก็ดี ไม่เหนื่อยใช่ อ่าสี่สิบ
เอาเอา ว้ายสี่สิบแสดงว่าเขาก็รู้สิตอนนี้เราก็เกินสี่สิบไปแล้วนะคะอ่าไม่เป็นไรค่ะตอนนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำนะคะนอกจากกาแฟผสมโสมแล้วเราเรายังมีกาแฟน้ำมันรำข้าวผสมโสมแล้วยังมีกาแฟด้วยนะคะพี่ได้ได้ลองดื่มกาแฟดูยังคะ
ดื่มทุกตัวแล้วครับ
ดื่มทุกตัวแล้วค่ะอันนี้อุบไว้นะคะถ้าใครสนใจนะคะมาที่ center นี้ได้เลยเบอร์โทรอยู่ข้างหน้านี้ค่ะหาคุณแอนค่ะโทรได้เลยนะคะคุณแอนอย่างเดียวเลยนะคะ
มีมีกาแฟให้ชิมฟรีด้วยอ่า
อ่า ใช่นอกจากกาแฟชิมฟรีนะคะถ้าเป็นผู้ชายมาเราก็จะให้ชิมกาแฟของผู้ชายนะคะเอาละค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวคุณเอเราว่าจะมีการจับฉลากอะไรเนอะคุณเอว่าไงคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะพี่กิตเดี๋ยวขอให้ให้ให้เลขาของคุณแอนเขาได้แนะนำตัวเองนิดนึงอ่าค่ะได้ได้พูดนิดนึงนะคะอ่าค่ะ
อืม ใช่ใช่อ่าขอเลยค่ะพูดนิดนึงค่ะ
เชิญนิดนึงเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะค่ะ
ชื่อเจนจิลาค่ะ
ค่ะก็เอ่อทำธุรกิจ P ไฟคือเต็มเวลา
ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมาก่อนคะ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เข้ามาทำประมาณเดือนหนึ่งได้เนอะหนึ่งเดือนได้ค่ะเป็นเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหน้านี้ไหม
ค่ะ เคยค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อ P ไฟเนี่ยแตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายที่เคยทำมายังไงบ้าง
ก็ทำง่ายค่ะ ได้เงินง่ายกว่า
อ่าค่ะแล้วก็
ทำ
สินค้า
ค่ะขายง่ายราคาถูกค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่เห็นน้องโทรมาสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอบอกราคาคร่าวๆก็บอกเออถูกเนาะพี่เพราะว่าเคยทำมาราคาสินค้าจะค่อนข้างแพงเนาะ
อืม
ใช่
ชิ้นเป็นพันนะคะ
หายาก
ใช่ใช่
แต่เนื้อจากของเราเนี่ย
ไม่แต่ของเรานอกจากนอกจากที่บอกจริงๆนะว่าราคาของเราเนี่ยค่อนข้างที่ไม่แพงกว่าคนอื่นแต่คุณภาพบอกตรงๆว่าครับ
แค่ร้อยกว่าบาทเองอืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะแล้วก็ใช้รู้สึกทราบว่าที่ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดเลยคือเป็นสบู่หรือเปล่าคะสบู่
นะคะ
สบู่
whitening อ่าก็คือสบู่ของเราจะมีสองก้อนด้วยกันในหนึ่งกล่องเนาะก็คือจำง่ายๆนะคะจะเป็นก้อนก้อนขาวก้อนขาวๆสว่างๆก็ใช้กลางวัน
อืม ใช่ใช่ อ่า
ก้อนดำๆก็ใช้กลางคืนมืด
เออเพราะไอ้ที่มืดๆนะคุณเอ๋มันมีตัวเขาเรียกว่ามะขามแล้วบวกน้ำผึ้งคิดดูซิผิวเราได้ทั้งน้ำผึ้งกับมะขามเอามาขัดขัดขัดเนี่ย
ๆค่ะ เพราะว่า
ดูความผ่องของหน้าน้องเจนก่อนก็แล้วกัน
อ่าเพราะว่าน้องก็ใช้อยู่ประมาณตั้งแต่ที่เริ่มเริ่มทำก็เห็นสั่งสบู่ไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
สั่งเลยใช้เลยค่ะ
อืมอืม
ค่ะก็ก็รู้สึกว่าประทับใจในสินค้าค่ะก็เดี๋ยวเราเอ่อจะ
ค่ะ
ไปพักเบรกกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเอ่อช่วงหน้านะคะเราจะมีการจับฉลากใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยว ค่ะ